อืม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้บ่มีอีหยังหลายมากินข้าวแลงนำกันเด้อเลิกงานเลิกการพี่น้องป้องปายมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อนะพี่น้องป้องปายมากินนำก้อยเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ กินข้าวแลงนำกันตำบักหุ่งปลาเผาเด้อซุปมะเจ้า ทั้งหลายเด้อ ทั้งหลายพี่น้องมาตำกันเลยไปที่เราปลูกกันบ้างพี่น้องเนาะเอามาไปเทศกันเลย เออตำข้าวแลงพี่น้อง ตำด้วยมะนาว กินใส่หลายก็ได้เนาะพี่น้อง ตำส้มนี่ ตำด้วยน้ำปลา เออ ปลาเทศน้ำปลาร้าลงไปเลยเอาน้ำหน่อยเดียวเนาะ เออ ตามด้วยน้ำตาลพี่น้องป้องไป เออตามด้วยเลย มาบานใส่หลังมาบานไม่ต้องใส่พี่น้อง รส อะไรแซ่บไม่ใส่แซ่บพี่น้อง นี่มา มาเด้อพี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องงานเรื่องการคือเก่าเจ้าเจ้าเดือดก็มาแซ่บ หุงไปเลย เห็นปะ กินตามหุงกินแกงไป อยากเข้าเลยพี่น้อง อืม น้ำลายไหลไปกับสมุนเจ้า น้ำลายแตกไปนะเด้อ นัวพี่น้อง น้ำประเทศ เออ อ้าวมาไปพี่น้องป้องไปจะเอาตำเสร็จแล้วก็ มาเทลงไปเลยมาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องป้องไป ตำบักหุ่งปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำค่อยเด้อ เออ แซ่บๆนำกันพี่น้องป้องไปเอาไว้นี่ก่อน กินอิ่มมีจังลาง พี่พี่น้องปลาเผา มีข้าวเจ้าห้องก็มีข้าวเจ้า พี่น้องเห็นค่อยอยู่บ่ มาเด้อพี่น้องเด้อมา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 เด้อสุขเหมือนเจ้าเด้อ สุขเหมือนเจ้าสุขคนสุขคน ห้ามว่าหลายเฮากินก่อนคำเล็กไม่อยากเข้าแห้ง เลิกงานเลิกการพี่น้องเอ้ย อ่ะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ข้าวเจ้าไปซื้อข้าวเหนียวพี่น้อง ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมากิน อาบน้ำมาไปแล้ว อืม มันก็จะไม่หลายพี่น้องอ่ะ พักกับห้อง พี่น้อง อยู่บ้านทำบ่มีได้ปะข้าวทอง อืม พันป่าจะได้ไปน้อง ตำหุงตำกินเอง เซฟเอง <laughs> พี่น้องเอ้ยอืม อืม กินแบบบ้านๆเลย ผักกาดกับพี่ผักขาพี่ พี่น้อง น้ำหงกรอบกรอบ อืม อืม แล้วใส่ขยะเอา มีขยะกระล้างพี่น้อง มันได้พี่น้องเด้อ กินข้าวแลงน้ำกัน น้ำเพชรทั้งแซ่บพี่น้องอ่ะ อืม ผักกาดทอง ม้วนลงไป บ้านเฮาคือบ้านเขาคือบ่มีล่ะ รัดกับก็ ปลาเผาแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องมาอุ่นกิน อืม กินบ่หมด กินบ่หมดก็เลยมาอุ่นกินพี่น้องอุ่นที่ซึ่ง อืม แซ่บเนื้อแน่นครับ อืม แซ่บพี่น้อง มองไปค่อยลืมไข่ดาว เขามีไข่ดาวอยู่หน่อยนึงนี่เลย ทำมากินกับตำนี้พี่น้องเออ มีแต่แนวยากมีแต่แนวกิน อืม อืมตำหุงก็แซ่บๆเผ็ดพี่น้อง ผักสลัดนั่นก็ได้ห่อก็ได้ม้วนเข้าไปเลยเนาะ อืม อืม ไผ่เลิกก็มีไหมครับ อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อกดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่น้องเด้อ อืมอืม YouTube กับคำม่วนพาแซบคือกันนั่นแหละพี่น้องเออ ฝากสอง YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อ อืม แล้วก็อัน TikTok กับคำม่วนพาแซบคือกันนะพี่น้องป้องไป ฝากกดติดตาม ให้ค่อยเด้อพี่น้องเด้อ อืม สมมติจองหลาย มาจอดาวดัก โมคูก็ได้ อืมพี่น้อง ปลาจะเลยอืม มาหุงกรอบกรอบพี่น้องเอาแช่ตู้เย็นไว้ อืม ห้องยองคือเก่าพี่น้องเออ อืม เลิกงานมากกับตำกิน ยาของกระตำกินนะพี่น้อง อืม ข้าวเจ้าได้พี่น้องมันข้าวเหนียวนะเอามือยุบก็ได้ อืม ห้ามลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าจะมาพบกันไหมอีก ทันทีตำยังก็ได้พี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์พี่น้องคอมเมนต์พูดคุยกันได้คือเก่าเลยพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องดีมีแห้ง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขสุขคน อืม นอนรับไม่ได้เงินมื้อนอนตื่นได้เงินแสนได้พี่น้องป้องป่ายเด้อ ไอ้มีโรคให้อย่ามาใกล้อย่ามาทัดพี่น้องป้องป่ายทุกคน สวัสดี